สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาทำฮอร์โมนยืดช่อกันนะคะ พอดีปลูกองุ่นไว้1ต้น เราจะทำไม่เยอะนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมานี่องุ่นเรานี่ไม่ได้ทำฮอร์โมนยืดช่อ ช่อเขาออกมาแล้วจะแน่นแล้วก็สั้นนะคะ ลูกเขาจะเน่าเพราะว่าเบียดกันเยอะ ส่วนประกอบของเราก็จะมี3อย่างนะคะ หัวไชเท้า น้ำตาลทรายแดง แล้วก็มะพร้าวจ้า 3อย่างง่ายๆ เริ่มแรกนะคะ เราก็หั่นนี่หัวไชเท้าเป็นเล็กๆๆๆนะคะ แล้วก็เอาเข้าเครื่องปั่น กรณีที่ใครไม่มีก็ ใส่ครกตำได้นะคะที่บ้าน เอาหั่นให้เล็กกว่านี้นะคะ ถ้าตำจะละเอียดเร็วกว่า แต่ว่าใครมีเครื่องปั่นก็สะดวกรวดเร็วนะคะ นี่ก็หั่นประมาณนี้ก็ปั่นได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เราใช้ไม่เยอะน่าจะประมาณแค่4ช้อนนะคะ อาจจะปั่นไม่หมดนะคะ นี่หัวไชเท้าหลังจากเราปั่นแล้วนะจ๊ะ ปั่นหยาบๆไม่ต้องละเอียดมาก หรือก็ตำเอาก็ได้นะคะ นี่เราใช้ไม่เยอะ เราจะกรองเอาแต่น้ำนะคะ ประมาณ 3-4 ช้อนก็ได้แล้วนะคะ เราไม่ได้ใช้เยอะ เพราะว่า องุ่นเรามีไม่ถึง10พวงจ้า นี่นะคะ เอาแต่น้ำ น้ำใสๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ น้ำมะพร้าว1ลูกเราได้เต็มแก้วเลย อันนี้มีจิบไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันเยอะมาก แต่เราใช้ไม่เยอะค่ะ อันนี้เราจะใช้แค่4ช้อน น้ำมะพร้าว4ช้อน น้ำตาลทรายแดง2ช้อน แล้วก็ อันนี้เราเอาแต่น้ำนะคะ หัวไชเท้า4ช้อนค่ะ 4 4 2นะจ๊ะ ส่วนผสม ต่อไปก็รวมส่วนผสมทุกอย่างนะคะให้เข้ากันนี่เริ่มจากน้ำหัวผักกาดหรือหัวไชเท้านั่นเอง4ช้อนนะคะ ผสมให้เข้ากับน้ำตาลทรายแดงคนให้เข้ากันให้ละลายก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเติม น้ำมะพร้าวทีหลังนะคะ น้ำมะพร้าวเราก็ใช้4ช้อนนะคะ นี่ นี่นะคะ ส่วนผสม คนให้เข้ากัน สำหรับใครที่ใช้มากกว่านี้หรือว่าน้อยกว่านี้ก็ปรับสัดส่วนลดหรือเพิ่มลงตามเดิมนะคะ คือ 4 4 2 นะคะ นี่ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็เติมน้ำมะพร้าวไปให้ครบ4ช้อนนะคะ อาจจะมีเกินบ้างนิดๆหน่อยๆค่ะ เราก็คนให้เข้ากัน นะคะ อัตราการใช้สำหรับการฉีดพ่นช่อองุ่นหรือว่าช่อผลไม้ที่ต้องการให้ยืดยาวนะคะ เราก็จะปรับเปลี่ยนไปตามแต่ละสายพันธุ์นะคะ แต่ละพันธุ์นี่ความเข้มข้นในการ ฉีดพ่นนะคะ ผสมน้ำฉีดพ่นนี่จะไม่เหมือนกัน เราต้องลองที่เริ่มจากน้อยๆก่อนค่ะ อาจจะ1หยดต่อน้ำ100 มล.หรือว่า2หยดหรือว่า3หยด แล้วแต่สายพันธุ์นะคะ เราต้องทดลองไป อันนี้เราจะเริ่มลองที่1หยดต่อน้ำ100 มล.ก่อนนะคะ สำหรับองุ่นเรา ถ้าได้ผลดี ช่อไม่หงิกหรือว่ายังไงเนี่ย เราก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะ อาจจะเป็น2หยดต่อ100 มล.ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ขวดหรือว่ากระปุกนะคะ ปิดฝาไว้ใส่ตู้เย็นแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เราจะไปผสมน้ำเปล่าฉีดพ่นกันนะจ๊ะ ระยะเวลาการใช้นะคะ เราจะเก็บไว้ไม่ให้เกิน2อาทิตย์นะคะ เพราะว่า เราไม่ได้ใส่สารกันบูดหรือสารใดๆทั้งสิ้นนะคะ ผสมกันไปแล้วใส่ตู้เย็นเก็บไว้ใช้ได้ประมาณแค่2อาทิตย์นะคะ เกินมากกว่านั้นเขาจะเสื่อมคุณภาพจ้า
นี่องุ่น
พร้อมแล้วก็มาผสมน้ำฉีดพ่นกันเลย
เขาก็ยืดช่อได้เลยนี่
อันนี้ลองใส่ที่2หยดนะคะ น้ำรู้สึกจะ200 มล.ได้พอดี
เขาก็ฉีด
เติมน้ำเยอะไปหน่อยก็เลยใส่ไป 2หยดนะจ๊ะนี่
พ่นเป็นละอองฝอยได้เลย นี่
ฉีดพ่นเข้าไป เดี๋ยวเราจะมาเห็นผลกันว่าจะยืดช่อมายาวเยอะจากคราวที่แล้วแค่ไหน
อันนี้ก็ เล็กๆนะคะ
นี่นะคะ ช่อเล็กช่อใหญ่ เราจะฉีดพ่นให้หมดเลย
นี่นะคะ
เวลาที่ฉีดพ่นดีที่สุดคือตอนเช้านะคะ
นี่
7โมง 8โมง 9โมงนี่ฉีดได้ ฉีดเข้าไปเลย
นี้สองช่อ
ฝั่งนี้จะมีอยู่2ช่อไม่ใหญ่นะคะ กำลังแตกออกมาเล็กๆ อันนี้ยังไม่ฉีดนะคะ
ต้องรอให้โตกว่านี้
ให้เขาโตกว่านี้อีกนิดนึง ก้านยาวออกมาประมาณ2เซนนะคะ ถึงจะฉีดได้นี่นะคะ
ต้องรออีกประมาณ3วันถึงจะฉีดได้นี่นะคะ
อันนี้ก็ยังฉีดไม่ได้นะคะ ยังเล็กอยู่ อีกประมาณ3วันนะคะ มาฉีดกัน ต้องรอให้เขาโตก่อน นี่นะคะ